ครับผมเดี๋ยวเราก็จะใช้แหม่มทั้งหมดสี่ใบนะครับผมเป็นตัวสาธิตให้เรานะครับมีแหม่มข้าวหลามตัดโพดำโพแดงแล้วก็ดอกจิกนะครับเดี๋ยวผมเอาแหม่มวางไว้ตรงนี้นะครับผมเราจะไม่ยุ่งกับมันนะครับจากนั้นผมจะแบ่งไพ่เป็นสองกองนะครับผมสัตว์อย่างนี้ นะครับผมโอเคทีนี้เดี๋ยวผมจะ แบ่งไพ่เป็นสองกองอย่างนี้ครับลงมาสิครับผมอ่านะครับจากนั้นผมก็จะ ชัฟเฟิลนะครับเข้าหากันอย่างนี้ นี่แล้วก็รูดไปเลย นะครับผมตัดสักหนึ่งที ไพ่ก็จะมีทั้งคว่ำทั้งหงายปะปนกันไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะ เอาแหม่มมานะครับผมแหม่มอยู่ตรงนี้นะฮะไว้ในมืออย่างนี้แล้วก็พลิกลงไปเลยนะครับแล้วก็ เรียบร้อยครับ ความหงายความหงายเมื่อกี้ทุกท่านอาจจะมองไม่ทันนะครับอาจจะเกิดขึ้นฟิบเดียวจริงๆแหม่ม หงายอยู่ ตรงนี้แล้ว นะครับผมแต่อย่างที่ว่าครับผมไม่สามารถออกจากการสาธิตการโกงไพ่ป๊อกเด้งได้จริงๆนะครับ ตากล้องครับมาดูนี่ครับ ใบที่แหม่มดอกจิกนะครับผมทับอยู่ นะครับ ปอกเก้าเด้งครับเก้าดอกจิก ใบที่แหม่ม ข้าวหลามตัดทับอยู่ เก้า ข้าวหลามตัดปอกเด้งครับเดี๋ยวผมแบ่งครึ่งที่เหลือให้ดูนะฮะอาจจะหาว่าแบบเรียงไว้ให้มันฟุกหรือเปล่านะครับ ไพ่ไม่เรียงนะครับดูนะครับไพ่ไม่เรียง อ่ามาดูใบนี้กันเลยครับใบที่อยู่ข้างบนเก้า โพดำนะครับคว่ำอยู่ด้วย ครับ ปอกเก้าอีกใบหนึ่งครับแหม่เก้าโพแดง เด้งทุกใบครับ นี่คือการสับไพ่นะครับและการทำให้ไพ่เนี่ยไปอยู่ในตำแหน่งที่เราอยากจะให้ไปอยู่นะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะแนบ คลิปสอนเล็กๆน้อยๆไว้ให้ทุกคนนะครับในท้ายคลิปนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะครับขอขอบคุณนะครับตากล้องได้เลยครับผมแชมป์เต้าหู้นะครับ อี พี เอ่อไม่ใช่ อี พี หน้าสิแหมติดรีวิวไทม์มากไปหน่อยครับขออภัยด้วยครับผมครั้งหน้าจะเป็นการสาธิตอะไรนะครับก็เดี๋ยวมารับชมกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ